กำไลทองคำขนาดใหญ่เท่าแขนสั่งทำไว้เมื่อ หก ปีก่อนจำต้องขายไปทำบ้าน อึ้งมูลค่าพุ่งร้านบอกเลยราคาดียังขึ้นเรื่อยๆข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาทุกคนไปดูเรื่องราวที่เรียกเสียงฮือฮาค่ะสำหรับคลิปจาก TikTok ช่องของนโมบ้านช่างทองหลังจากมีลูกค้านำกำไลทองคำใหญ่เท่าแขนมาขายให้กับทางร้านโดยเป็นกำไลที่สั่งทำไว้เมื่อปี สองห้าหกสอง ในราคากว่า สองแสน บาทแต่จำเป็นต้องนำมาขายเพื่อเอาเงินไปทำบ้านซึ่งก็เป็นที่น่าสนใจว่าหลังจากเวลาผ่านมา หก ปีมูลค่าของกำไลนี้จะแตกต่างจากเดิมมากแค่ไหนโดยพบว่ากำไลนี้มีความไม่ธรรมดาก่อนหลอมวัดเปอร์เซ็นต์ได้ถึง เก้าสิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนัก หนึ่งร้อยห้าสิบสองจุดศูนย์หนึ่ง กรัมเมื่อหลอมเสร็จแล้วก็ได้เป็นทองคำแท่งสีเหลืองอร่ามหนัก หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดจุดศูนย์สาม กรัมส่วนราคานั้นพบว่าจากที่สั่งทำไว้ สองแสน บาทเมื่อปี สองห้าหกสอง เมื่อนำมาขายในปี สองห้าหกแปด พบว่าราคาเพิ่มมากกว่า สอง เท่าตัวโดยมีมูลค่ามากถึง ห้าแสน บาทเรียกว่ากำไรเหนาะๆ สามแสน บาททั้งนี้ทางร้านยังแนะนำด้วยว่าเก็บทองดีที่สุดซื้อง่ายขายคล่องหากลูกค้ามีโอกาสก็จะให้ซื้อทองสะสมต่อเพราะยังไงราคาทองก็ขึ้นเรื่อยๆขอขอบคุณข้อมูลจากกระปุกขอบคุณค่ะ